นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัม พุทธัสสะ นิมิตตังสาธรูปานังกตัญญูกติเวทิตา ติณบัดนี้ อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ปารภ การบำเพ็ญกุศลศพ ของคุณโยม ยอดรักษา ซึ่งเป็นบิดาสุดที่รักของลูกๆและที่ได้ร่วงลับดับขันไปแล้ว หลังจากที่ท่าน ได้อยู่ชมโลกมาได้ถึง หกสิบเก้าปี การที่ ลูกๆหลานๆได้จัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนา นั้นเป็นเรื่องดี เพราะการฟังเทศน์ฟังธรรมนั้น ท่านกล่าวไว้ว่าสังขารจะสะสวยก็เพราะมันขัดสี คนจะดีก็เพราะมันฟังเทศน์ จากเป็นคนวิเศษมีความสุขก็ต้องหมั่นสร้างเหตุแห่งความดี ดังการที่ญาติโยมทั้งหลายได้มาร่วมกัน ประชุมกันณที่นี้ ก็เพราะเหตุแห่งความดี ของ คุณมหาอาทิตย์รักษา และเหตุแห่งความดี ของ คุณโยมยอดรักษา ซึ่งคุณโยมยอดเราทราบกันดีว่าเมื่อสมัยก่อนๆนั้น ท่านเป็นคนคุณศีลศีลธรรม เป็นคนที่รักษาศีลอุโบสถ เป็นอุบาสกคนหนึ่ง เข้าวัดเข้าวา มีความกตัญญูคุณศีลคุณธรรม แล้วก็ท่านเองก็เป็นหมอ นะหมอยอดทราบทราบพอดีว่าหมอยอด หมอเป่าหมอพ่นสมัยก่อนที่อาตมาเด็กๆก็ทราบดีว่าใครป่วยก็ต้องไปหาหมอยอด หมอยอดนี่เก่งนัก พ่นเป่าและหาย แล้วก็ได้ทราบว่าท่านมหาอาทิตย์ ท่านก็บอกว่า ท่านเมื่อตอนเด็กๆเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ได้คุณพ่อยอดรักษารักษาให้ นะทำยาให้ นั้นหมอยอดก็ถือว่าเป็นหมอที่ได้ ทำการรักษา คนป่วยมามากสมัยก่อน และคนเป็นคนที่ คุณศีลศีลธรรมเข้าวัดเข้าวา เพิ่งจะมาไม่ได้เข้าวัดเข้าวาในช่วงของเกิดโรคโควิด โรคโควิดแล้วก็มี การวางเว้นจากการรักษาศีลอุโบสถตอนนั้นการรักษาศีลอุโบสถก็จะห่างกันไป และมาช่วงหลังๆคุณพ่อยอดก็มาป่วย นะ ทราบจากท่านมหาอาทิตย์ได้กล่าวว่าบอกแจ้งว่า พ่อป่วยเป็นโรคเนื้องอกในสมอง นะ แต่ เมื่อทราบว่าพ่อป่วย ท่านมหาอาทิตย์ ซึ่งเป็นผู้ที่กตัญญู นะดูแลพ่ออย่างดี แต่ท่านมหาอาทิตย์นี้ ตามประวัติของท่านถือว่าท่านเป็นผู้ที่โชคดี ที่ได้คุณพ่อได้สั่งสอนอบรมมาแต่ต้น ฝึกให้นั่งสมาธิ เจริญจิตภาวนาตั้งแต่อายุสองขวบสามขวบ เล่าให้ฟังว่าได้ความดีจากน้ำลายไอปากของพ่อยอดได้สั่งสอนอบรม จึงทำให้ มหาอาทิตย์ ท่านก็ได้ความรู้จากพ่อที่อบรมอบสอนมาเรียกว่าน้ำลายไอปากของพ่อ ที่ได้สอนได้สั่งแต่ตอนต้นให้ฝึกนั่งสมาธิทำให้ชีวิตของมหาอาทิตย์ก็ได้เข้ามาสู่ภาคกาสาวพัส บวชเป็นสมณเณร และเป็นพระอยู่หลายพรรษา ได้ศึกษาเล่าเรียน นะจนจบเรียนธรรมเจ็ดประโยค ไม่ธรรมดานิยมนะ อาตมานี่เรียนมาตั้งนานเพิ่งได้สามประโยค แต่มหาอาทิตย์เรียนเก่งมาก นะและจบนักธรรมเอก นะเป็นมหาปริญญาเจ็ดประโยค นะ ได้มีหน้าที่การงาน ด้วยเหตุผลที่ท่านเป็นผู้ใส่ใจในการศึกษา นะชอบอ่านหนังสือ นะซื้อหนังสือเก่าๆและมีความกตัญญูชอบอ่านหนังสือจึงทำให้มหาอาทิตย์นั้นมีความรู้มากมาย เป็นพิธีกรได้ แล้วก็ได้เรียนจบปริญญาตรีนะจบปริญญาตรี และตอนนี้มีตำแหน่งหน้าที่การงาน ทำงานที่มหาวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ ในตำแหน่งบุคลากร ฝ่ายการตลาดและสื่อสารองค์กร แต่ยังเป็นกรรมการ และเหรัญญิกในมูลนิธิ พระราชมงคลมุนี วัดภิกขุนีนาถและยังได้เป็นไวยาวัจกร วัดพระภิกขุนีนาถวรวิหาร นะมหาอาทิตย์ยังได้เป็นกรรมการในทะเบียนเรียนธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ดังนั้น การที่มหาอาทิตย์ นะได้ศึกษาเล่าเรียนมีความรู้เรียนธรรมเจ็ดประโยคและได้บวชนานและมีความกตัญญู และได้หน้าที่การงานดีๆอย่างนี้เพราะอาศัยน้ำลายไอปากคือคำสอนของพ่อยอดแนะนำพร่ำสอนแต่ตอนต้น ฝึกให้เจริญจิตภาวนาจึงทำให้ได้เข้ามาศึกษา อยู่ในพระธรรมวินัยเรียนจบเรียนธรรมประโยคแล้วก็ยังเป็นมหาเป็นจบนักธรรมเอก ได้ตำแหน่งหน้าที่ และมหาอาทิตย์เป็นผู้ที่มีความกตัญญูรู้คุณ ต่อสถานที่ที่ได้เคยศึกษา นะโรงเรียนวัดมะทายเป็นสถานที่บ่มเพาะการศึกษากอไก่กอกา ทำให้รู้เป็นพื้นฐานและไปต่อจนเรียนจบปริญญาตรี ท่านมหาอาทิตย์ ก็ยังมีความกตัญญู มากราบครูบาอาจารย์บ่อยๆมาทำบุญอุปถัมภ์โรงเรียน ในวันที่ทอดพระป่าโรงเรียนนั้น นะ มหาอาทิตย์ก็มาเป็นโฆษกมาเป็นพิธีกร นะด้วยความรู้ที่ได้ศึกษาเราเรียน ในส่วนของ การเรียนเรียนธรรม และมหาอาทิตย์ <coughs> ท่านก็มีความกตัญญู ต่อ บิดา เมื่อพ่อป่วย ได้พาไปหาหมอ และก็พูดธรรมะให้พ่อฟัง สวดมนต์ให้พ่อฟังทำให้พ่อสบายใจ จิตใจ
บริจาคเงินไปแล้ว
จิตใจ ของพ่อก็สบาย จะเห็นภาพนะอาตมาเห็นภาพที่มหาอาทิตย์ท่านโพสต์ นะโพสต์ไปตอนพ่อเสียนี่ยิ้ม นะไม่มีความทุกข์ เพราะว่า มีธรรมะจากลูกๆที่คอยแนะนำทางตอนที่ป่วยบอกพ่อ ไม่ต้องเป็นห่วง นะไม่ต้องเป็นห่วงทำจิตใจให้สบาย ดังนั้นท่านมหาอาทิตย์นี่ถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีความความกตัญญู ทำบุญสุนทรทาน ได้โพสต์ ทำบุญหลายที่ นะได้ทำบุญที่โรงพยาบาลมะขามเนี่ย ห้าพัน บาท แล้วก็มอบให้อนามัยวัดมะทาย ห้าพัน บาท แต่ก็ยังตั้งกองทุนวุฒิ ให้พ่ออีก ห้าพัน บาท แล้วก็มอบให้โรงเรียนวัดมะทายอีก ห้าพัน บาท ท่านมหาอาทิตย์เป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีต่อสถานที่การศึกษาและคุณของบิดา นะนำสรีระของพ่อ มา บำเพ็ญกุศลศพทำอย่างสวยงาม นะสมฐานะ และญาติโยมเข้ามา แต่ในงานนี้ก็จะเห็นว่าเรียบร้อยดี นะนั่นเรียกว่า ตอนที่พ่ออยู่ ลูกก็ได้ทำหน้าที่ในการเลี้ยงกาย นะแล้วก็เมื่อป่วยก็พาไปหาหมอ เมื่อพ่อมามรณาจากไป ลูกก็ มาทำหน้าที่เอาสรีระของพ่อมาบำเพ็ญกุศล ทำบุญอุทิศส่งไปให้ เรียกว่าเมื่อตอนที่มีชีวิตอยู่ เลี้ยงกาย เมื่อท่านจากไปเลี้ยงวิญญาณทำบุญอุทิศให้ฉะนั้นการทำหน้าที่อย่างนี้ถือว่า ลูกๆของโยมพ่อยอดได้ทำหน้าที่ของลูกที่ดี ดังคำบาลีที่อาตมาภาพได้ยกขึ้นณเบื้องต้นว่านิมิตตังสาธรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูรู้คุณ กตเวทิตาตอบแทนคุณนั้นเป็นนิมิตเป็นเครื่องหมายของคนดีในวันนี้ ท่านมหาอาทิตย์ ได้ทำหน้าที่ของลูกที่ดี การที่ทำหน้าที่ของลูกที่ดีนั้นมีคำชื่นชม เป็นบทกลอนว่ากตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนัก นี้เป็นหลักคนดีมีครบถ้วน ตอบแทนท่านให้งามตามสมควร คนดีล้วนยึดมั่นกตัญญู วันนี้ท่านมหาอาทิตย์และคณะลูกๆหลานๆและญาติมิตรได้ทำหน้าที่ในการนำสรีระของพ่อยอดมาบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรม และยังนิมนต์พระมาแสดงพระธรรมเทศนา ใน วาระสุดท้ายและจะมีมัตติกาบังสุกุล นะในทำหน้าที่อย่างนี้ เป็นเรื่องที่ดีเป็นสิ่งที่น่าโมทนาเป็นอย่างยิ่ง ฉะนั้นในท้ายที่สุดนี้ อาตมาภาพ แสดงพระธรรมเทศนามาก็เห็นสมสมัยได้เวลา ก็จะขอยุติลงคงไว้ แห่งพระธรรมเทศนา ไว้แต่เพียงเท่านี้ด้วยอำนาจคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ จงมารวมเข้ากับคุณงามความดีที่ญาติโยมทั้งหลายบำเพ็ญแล้วในวันนี้จงส่งผลให้ ไปสำเร็จเป็นปัตตานุโมทนาใหม่แด่ดวงวิญญาณของพ่อยอดรักษา เมื่อพ่อยอดรักษาได้ทราบด้วยญาณวิถีอันใดขอได้โมทนาเพื่อสำเร็จเป็นปัตตโมปัตตานุโมทนาใหม่ฉะนั้นอาตมาภาพรับประทานแสดงพระธรรมเทศนามา ก็เห็นสมสมัยได้เวลาจึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ ขอเรียนเชิญนายอาทิรักษาได้ประเคน